พี่ทรมานมากมาเป็นปีมันเจ็บมากเราเองเราก็ไม่รู้ว่ารากฟันน่ะมันเสียแล้ว สวัสดีค่ะชินวรรณ์เตลีกุลค่ะ คือพี่รักษารากฟันเทียมค่ะของ ยี่ห้อของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ของคนไข้นี่ทำกับคุณหมอท่านไหนเลยคะ
คุณหมอธนกฤตค่ะ คือมันมีปัญหาตรงที่ว่าไป ถอนฟันบนนะคะมันก็เลยทำให้การบดเคี้ยวเนี่ยมันไม่ค่อยดีจนกระทั่งเนี่ยมันฟันมันเกยกันนะคะแล้วก็ทำให้ฟันข้างล่างเนี่ย มันต้องเสียโดยที่เราไม่ทราบมาก่อนเลยก็เจ็บปวดทรมานมากก่อนหน้านี้ที่ว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นหนักและไอ้รากฟันเนี่ยว่าจะทำข้างๆบ้านแต่พอดีว่ามาดูใน Facebook แล้วก็เจอแล้วก็มีความรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวลองมาปรึกษาคุณหมอดูดีกว่าว่าอะไรไงเพราะว่าไอ้เรื่องความเจ็บเนี่ยคือมันเจ็บมามากแล้วอ่ะมันคงจะต้องทำแล้วก็เลยไม่ได้กลัวอะไรเลยค่ะ ก็ไม่เจ็บนะคะโอเคเลย
ตอนที่ใส่ครอบฟันเสร็จ ใส่ไปแล้วเนี่ยใช้งานไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกเนี่ยใส่ไปแล้วมันหลวมค่ะพอมันหลวมแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้มีปัญหาในการที่บดเคี้ยวก็กลับมาติดต่อที่คลินิกอีกครั้งหนึ่งก็บริการดีมากค่ะทั้งคุณหมอและพนักงาน ทำให้หมดทุกสิ่งอย่างแล้วก็ไม่ชาร์จเงินเพิ่มด้วยนะคะก็มีการเอ็กซเรย์แล้วก็ทีนี้พอใส่ฟันใหม่เนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี้ยก็แน่นกระชับดีค่ะ โอ้ดีมากเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องเคี้ยวข้างที่ข้างขวาที่ข้างซ้ายเนี่ยมันเป็นใช่ไหมคะเคี้ยวข้างขวาอยู่นานเป็นปี จนตัดสินใจดูจาก Facebook แล้วก็เห็นรีวิวเนี่ยก็รีวิวดีๆทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นคลินิกเจ้าแรกด้วยที่ว่า ทำเกี่ยวกับรากฟันเทียมนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่คุณหมอเนี่ยตั้งใจที่ว่าอยากจะให้บริการกับคนไทยในราคาที่จับต้องได้ค่ะก็เลยมาติดต่อเพราะว่าพี่ทรมานมากมาเป็นปีเราเองเราก็ไม่รู้ว่ารากฟันน่ะมันเสียแล้วจนกระทั่งมันเจ็บมาก ก็เลยลองมาติดต่อคุณหมอก็บอกว่ารากฟันเสียก็คือถ้าจะทำก็ต้องทำแบบนี้ค่ะคือคุณหมอน่ารักค่ะทำให้ดูแลทุกสิ่งอย่างแล้วก็ทำให้มามีชีวิตกลับมาที่เราสามารถที่จะเคี้ยวได้จากการที่ว่าเราเคี้ยวหนักๆมาข้างนึงเนี่ยมันทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วก็พนักงานที่นี่นะคะ น่ารักทุกคนสถานที่ก็ดีค่ะ สะอาดโออานะคะ แล้วก็กว้างขวางแล้วก็มั่นใจได้ในเรื่องของความสะอาด มีการตรวจเช็คในเรื่องของโควิดอะค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในบริการค่ะ